ไม่กับมันอยู่
อืมโอ้ เป็นหยังคุบหนูพี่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 แล่นมาพี่แล้ว รุ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ย สายเดียวสายตรงเลยมื้อนี้เก็บหลายสูหลายสูหลายอ้าวไม่ยังอีก โอ้ ไปก็บอกทางนั้นเนี่ยบอกกี่ชิ้น
อาจารย์นั่นอย่าไปมอไหล คุณยายนุ่นอย่าไปมอไหลว่ะ
<laughs>
ก็เฟือบ่เหลียวหลังเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ย่านเนาะนั่นเป็นหล่องเป็นหนังแหมย่านนั่นนะ
สวัสดีจ้า ปุ๋ยอีสานบ้านดงน้อยจ้า
โอ้ยจะจะข้าแต่ตื่นเต้นน้ำพอยายนุ่นถอยรถ
ถอยท่านเด็กตั้งลำอยู่ตัวนี้ท่านได้ได้เดี๋ยวถอยอีกมาก่อน
ถอยถอยถอย
สวัสดีจ้าแม่น้องไอ้จ้า
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่อีสานบ้านดงน้อยจ้า
สวัสดีครับอีสานบ้านน้อยครับพี่รุ่นครับ พาพี่พาน้องมาหาสอนตามข้องหวยเนี่ยล่ะมือมาก็ยังเห็นเป็นแต่มีกุ้งอยู่สิเลย
ไม่ได้คือพาทีมงานจิตการแต่มื้อนี้
จังหวะที่โอ้ยพี่แต่คนใจสอจังหวะ
<laughs>
อันของแท้เนาะรถรุ่นนี้มันบุกได้ลุยน้ำฟ้าต้มได้อีซูซูนี่รับประกันคุณภาพครับพี่น้อง
อัน รับประกันมันยังได้หอยศอกมานี่พ่วงออกทวนๆนี่
มันตกมันหลุมดินใต้
อันอันผู้ใดอันเอาให้ก่อนไม่ใช่ตู้
เออเจ้ามันนี่พ่อภาษา
อันแฟนคลับมือเต้าเพิ่นมาขายบักเงาะเด้อ
บักเงาะอยู่ไสคือบ่มีคือเห็นแต่บักไฟ
แม่ยายตู้อันซื้อ แม่ยายตู้ซื้อนี่บักเงาะมันเหลือเท่านี้
เอามันขายสองหน่วยเนี่ยบ่
บ่หลายอยู่ซื้อหลายซื้อ
ที่ อืม
เสื้อเงาะ
ซอย
อืมแสดงว่าถงกิน
บัด บัดนี้แฟนคลับก็เลยเอาบักนี้ให้ตืม
ฝาก
ฝาก
ฝากเอาฝาก
อืม
ขอบคุณหลายๆนะครับ มาซี่มึงจากบาทมึงนะ
ทางละเอียดนะ
หวานบ่
อืม
หวาน
เพิ่น
ทั้ง
หวานเด้
ซื้อวางได้ล่ะแม่ตู้
เขาสิวางไหนล่ะ
บ่ได้ถามหอดซื้อ
จังได้การขายของของไก่
อืม
มาเห็น
สุกๆมันมานเด้ออันลูกเอ้ยขายของทำมาค้าขายกับ
ผู้
ผู้มาขายบักเงาะเหรอ
ลำรวยๆ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ซื้อบักเงาะ
อืม
จ้ะ
อืมก็
นำเอานำเอาผู้หนึ่งประทันปาก
บักไฟ บักไฟ
กินน้ำตั้ง
เอา
ไหนนี่แม่
อืม เอา ต่างคนต่างขึ้นภาพฟังสาฟังหวยสั้นสั้นเด้อพี่น้องเอ้ย คอยระมัดระวัง ทีมงาน ลูกสาวหลาคอยไปใส่หลัง กาแฟ หืม ไปเรียน รถห่วงยางกันได้ลูกมาโอ้ยเป็นแสเป็นสาวไปผู้เดียวจังไดมาเพีย โอ้ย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 ไปพ่อผู้ล่อล่อไปน้ำเขาหลอดไปได้ได้ลูกเอ้ย
ไปผู้เดียวแล้วพ่อยังสำบาย
อืม เออ มามาเอาลองมึงครับพี่น้องมันบ่มัน ปุ่นผู้สายลุยห้องครับพี่น้อง ลงมาแล้ว
ไปหวาน
อืมบอกไฟหวานเบาๆอืม
ป้าปุ๋ย
อืม
ไฟหวานไฟหวานขอบคุณหลายๆเด้อ
ป้า เจ๊ก ใส่ผ้าขาวมา
อืม
เอ้ออกที่ละว่าปุ้ยมีขาสั่นซ่อนในบ่
ยันขาวว่าขาวตัวเปิ้น
มันมือไปโคกมันใส่ขาจัน
มากมากน้ำมาใส่กันเงาบ่
เฮ้ย
คนคนเลยตัวนี้
บ่บ่ได้ บ่ได้นุ่งขาสั่นซ่อน
คนเลยคนเลย
อันอันผู้อยู่ข้างเทิงนี่แต่เอาเสียกมัดบ่ไปรุ่น
ไปทางใดเฮา เอาขึ้นไปหัน
บ่ว่าได้มัดดอกโอ้ยซ้ำวิ่งนี่พะดัง
แม่นมันบ่ยาวคือผืนเก่าเนาะ
อืม เออแม่นนี่ก็พื้นไหม เอา
ก็ได้ไม่ประมาณอยู่
อืมโอ้ เป็นหยังคุบหนูพี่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 แล่นมาพี่แล้วกาแฟมาลัดหนู
กาแฟลัดลัดลัด
กาแฟเห็นหนูไว้ละ เบ้ย ของเทียพี่น้องเอ้ย เบิ่งกองเจียพี่น้อง
ของเตี้ย
มั่นใจว่ามื้อนี้
ดอกมาเนี่ย มันใจจ้าว่าได้
อืมโอ้ได้ คันใด
ได้หยัง
คันใดปุ๋ยลงแล้วบ่มีพลาดว่าติอืม
เออข่อยบ่ออกให้เด้อ
เอา เนี่ยอย่าเว้าจังซั่นบ่เป็นหยัง
ย่ำนั่นว่าปลาดางน้อยได้ล่ะ ยังหนักบ่นี่ เฮ็ดเฮ็ดในแล้ว
อืม
ยังเฮ็ดไหน
อืม พอดังหลอดมื้อนี้ยอดโตลงมาแล้ว
ยอดตัว
เอารุ่นน้ำกันได้อพี่น้องสิได้ป่นได้แก้วสิได้ใส่ตำหุ่งบักไหมบ่เฮามื้อนี้ เป็นได้บ่ปุ๋ยนักเสียงตึงบ่
แต่ว่านักยังเหลือวัยรุ่น
จะแต่ว่านักขี้งัวเด้อที่ ตึงอยู่ เอารุ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ย สายเดียวสายตรงเลยมื้อนี้ จวดขึ้นมา
ตรวจ
คือมีแต่
บักหัวหน่อย
เอาอย่าง
เอาแมงขาวจากภาคว่ามันกุ้ง
ฮะ ไม่หยังตัว
เอาก็สิพ่อได้เก็บดอกเอาสั้นก็หากันเบิ่งดู
กุ้ง โอ้มีหลีปวดละกุ้ง
มีอยู่มีอยู่
ยังแน่น่ะ
นี่หยังล่ะ
มีอยู่กุ้งกุ้งกุ้งพ่อได้เลี้ยงอยู่นี่พี่น้องนี่
เอ้
พ่อได้จอมได้จอมอยู่ เก็บหลายสัวหลายสูหลายอ้าวไม่ยังอีก ว้าว
ไปก็บ่ลง
โอ้ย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 พี่น้องเอ้ย ปาดทั่ว
โอ้พี่น้อง
อนาคอนดาทะเลตัวนี้
หาเนี่ยล่ะสิ
ไปไป
เว้ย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 
ไอ้ปุ้ย
เฮ้ย มึงทีมงานพี่น้องเอ้ย
โอ้ยรุ่นแย่งกับพี่น้องเบิ่งแหน่
แม่วันศิลป์มาจับเอาไปได้นี่ของผู้ใดนี่ฟังของเบาปุ๋ยได้นี่
โอ้ยกำลังถึงยางไปแหม
เฮ้ ย
โอ้ย
โถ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 ปาดทั่ว
ปิงควาย
ปิงงัว
เฮาไปกินคือสาเฮาเถอะวัยรุ่น
เอาไปเลี้ยงซะเปียงเฮา
เฮ้ยปัวไปเอา
ตัวใหญ่โพด
คือตัวใหญ่แต่ไปไปเลี้ยงให้พี่น้องเฮาดิเบิ่งนี่เปียงล่ะ
นะก็ยำ
เฮ้ย ปาดมึงไปรุ่นที่พาพี่พาน้องไปเบิ่ง
ถอนแม่บ้า
บ่เดิน
ถอด ข่อยว่าแม่นโง่แหม
ไม่อย่าบอกทางนั้นอย่าบอกกี่กิน บ่แม่นทีมย้อนใส่เสียวขึ้นมาเดินเดินให้ว่ามันยืดความยืดความยาวนี่มันยาวส่ำใดจังซี่นะโอ้ยญาติเกิน บ่ได้โยนใส่เด้เนี่ยเอาขึ้นมาเดินเดินเนี่ยว่ามันความยาวของมันยาวส่ำใดจังซี่นะ ตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใดพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเราไปหากินน้ำสาต่อที่ตัวใหญ่ปานนี้
ตัวใหญ่โพดพี่น้อง
ปา ด
เอ้ยไปเอาอยู่สาเขาสัก
เฮ้ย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 พี่น้องเอ้ย
เป็นเมียเฮา
เบ้าปุ้ย โซว่ามันกินเลือดเบ้าปุ้ยมันจะบ่หมดถ้วยน้อยนึงบุญติละนี่
เอ้ยกุ้งก็มีอยู่ล่ะ
อื อ
เฮ้ยปูข่อยว่าแม่นอันงูปลาแหม
ว่างูป่าเนาะเบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ว่ายังไปอันเอ็ดเลดอยู่เออ
มีกุ้งอยู่ติ
ปาดตัว
เอาเอาให้ถามได้มันแล่นมันนำพรังติ
เออ
เฮ้ยมันขึ้นมานะแม่หยา
เฮ้ย
มันขึ้นมานำเลยอ่ะ
ปาด
นี่ล่ะฝนตกฝนตกไหม
นี่ห้อยห้อยมันไม่ดูดเบ้าปุ๋ยว่านหัวแดงใจวอยอยู่นี่ มึงดูมึงดูพี่น้องเอ้ย
จะไปเกี่ยวใส่นอกผ้าขายาวปานนี้
อืม
ไปรีแก้
สำรวจเด้อเอาสุเทียคือมีอันเดียวนี่คือมีสองบ่ได้เด้อ หัวอ้อมทงเด้อ
ไปแก้ใส่
มึงพี่น้องเอ้ย
สิไปแก้ใส่ล่ะว่าปุ้ย
นี่คักไงเนี่ย
เอ้ยวิทยานแท้
ตรวจไปตรวจเบิ่งเด้อ
หาหม่องแก้ผ้ากันไม่รู้
อืมบัดนี้ว่าห้วยคือแฝดบัดนี้บ่ได้เด้องานนี่ <laughs> ตายลงในงานนี่เอ้ยพี่น้องเอ้ย
มีอยู่พี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นุ่ง
กุ้งหลายวะ
หลาย
บ่ปุ๋ยบ่แก้มือติก็แม่น้องไผอีกอ่ะ
น้ำตาแตกเสียงเปลี่ยนเลยพี่น้อง
บู๊ยเสียงรอๆ
บ่เป็นหวัดเลย
สวยๆเบิดเลยโอ้ เอาใส่เบิ่งกุ้งกันนะ
ถุงเท่าอยู่
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกโอ้ยมีว่ามันก็บ่กัดมันง่ายปานนี้ดอก
มึงเบิ่งไอ้ปุ๋ยแล้วสิขึ้นไป
ว่าว่าปุ๋ย
แม่งหยังแม่ตัว
ไปรีแก้อยู่
แม่งหยัง
แม่คันโซ่
ใส่บัว
โอ้ย
สิไปรีแก้ผ้าพะนะ
ลงน้ำบ่ทันพอเพียงหัวเขาไปแก้ผ้าปะนะ
อืม
ไปตวนอยู่หน้าเฮาซะเปียง
อืม เดี๋ยวเก็บเอากุ้งกันหลายอยู่
อืม บักฮู้เฮาสิบ่เป็นหมันซะติก็สิมาลงทีเดียวจบนี่แต่ว่ากุ้งหลายตัวแล้วเนาะ
หลายอยู่เด้พญรุ่น พญรุ่นลงซะบัด
โอ้ย
โอ้ยเอาเอาซะอุ้ยมึงแน่มันไตมาเหรอ
ไปรุ่น สิ
ใส่
อุ้ยน่ะอุ้ย
เอ้ย
น่ะก็เยี่ยม
เนาะ ย่านบ่ทันเศร้าอยู่
เดี๋ยวค่อยเอาถุงเท่าให้ลุงรุ่น
มันขึ้นมาแม่ปู
ข่อยฝันบ่ดีแต่เมื่อคืนนี่ว่าติ ติแม่วันศิล
ฝนตกไหมพี่น้องปีงมันมาขึ้นเพราะว่าแม่มันสินตะกี้ไปตอนอยู่หนอง
อืม อืม อืม
คันฝนตกไหมล่ะมันขึ้นมาหยาบหยาบโลดน้ำ
ดูดูดูกุ้งป้อมงามเอาเอาสีบ่ได้ติ
ฟังแหม
หรือว่าเฮาสิเอาไปปล่อยได้บ่กุ้งนี่ผู้ยานมันไปมีเสียมีไข่ไปนำเนาะปล่อยสาแหม คันเอาแต่ตัวเท่าๆมันก็กากอันเอาไปเฝ้าไปปล่อยลงน้ำซะคันบ่ซั่นเนาะ
อัน
เอาส่ำนี้ล่ะเอ้า
ไปสอนอยู่สาเฮาซะเปียง
อืม เนาะไปจังซั่นเนาะแม่วันศิลป์
สาเฮามันจังปลอดภัย
ไปก็ไปกันไป
อืมปลอดภัยไร้กังวล
พี่น้อง
แต่ว่ากุ้ง
จ้า
แม่วัน
หลายหลาย
เดี๋ยวนี้
ศิลป์ลงผู้เดียวก็ได้คันไปสานั่น
เอิ้นเอาขวัญข่อยเด้อ
อืมอืม อันแม่แม่แม่น้องไอ้นั่นอันฝ่ายผู้เขียนนี่แม่วันศิลป์เนี่ยเชือกสองเส้นผูกหมดเลยก็เบาปุ้ยก็
สิบอกว่าปุ้ยเส้นหนึ่งเนาะ
เออ
เออ
บ่ได้ลากไป
เอ้ย
เออ
เลยแต่เฮา
ให้น้ำตาแตกแตนออก
ปลูกว่าปุ้ยมานำ
คนนี้สิไปย่านคักย่านเนี่ย
ยังได้ยังตัวใหญ่คักกระดอกกระเดียด
อืม
มึงดู เฮ้ย พี่น้องเอ้ย
ว่ามันคือแมงบองแม่ปัว
อืม
มันก็เลยเป็น เป็นยังไงดอก
มึงดู
อู้
อ่ะจังไดก็จังไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นตัวใหญ่เป็นยังแค่
อืมเนาะ
ป้าป้าเอาไปหากินน้ำสาบ่ไหวแล้วไปรุ่นตัวใหญ่เสียเหลือเกิน
เป็นไงบ่ปุ้ย
โอ้ย
อ่ะ
ป้าปุ๋ย
ถามว่าจะอายมันแก้ผาข้าหมองได้มั้ย
โอ้ย
นี่แก้ปลา
ยานได้
ขึ้นว่าแก่พี่พี่น้อง
เจ้
ยานได้ล้านวิวไว้แก้ผา
เจ้ ญาติมันจะว่าอันคือมีแฝดมาตีสุเทียคือบ่แฝดมาตี
เฮ้ย ไว้หมดลูกย้อนปฏิวาเด้
โอ้ย
จริงไหมพี่น้องแม่ตู้บ่ได้ลงน้ำแม่ตู้ก็มาสำรวจเจ้าของจนว่าบ่แห้ง
อืม อืมไพ่เล่นๆครับสองใบครับ
อืม อืมไป
อืม
จิบจิบได้หนิจี
มากาแฟออกมาบ่ตอนแล้วเด้
ไปพี่น้อง
ป้าป้าเข้าไปหากินน้ำสาบ่ไหวพี่น้อง
พุทธสาบ้าปุ้ยบ่ละบ่นั่นเนาะ
ตัวใหญ่ครับโคตรเสียว
พ่อกันพุทธครับ
เจ้ากล้วย
มามาขึ้นมา
ตำรวจเจ้ากล้วย
ไว้เจ้า
เอาสาวเนี่ยแล้วพี่น้องวันนี้
ไอ้บ่บิดดอก
โอ้
สำรวจว่าไงล่ะ
เอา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 บ่มีแล้วบ่
อืม
โอ้แล้วจะไปสำรวจเปียก
ไปแก้ผ้าออกไป
บุย
อันนุ่งกางเกงขาสั้นมาเนี่ย
ผู้คุ้มแก้ผ้านี่ก็เลย
บ่นุ่งกางเกงขาสั้นแหมมันจัง
แม่น้องไผ่กันถอดคือกันแต่ว่าถอดถุงขา
มันจังมันจังบังง่ายแหม
ไปไปกาแฟ เอาละพี่น้องวันนี้ลงสาเบ้าปุ้ยวันนี้ แม่วันศิลบ่มียานกันมาหอดสายของแล้ววันนี้
ปลอดภัยจ้า
ปลอดภัย เอาน้ำเย็นบุ้ยพี่น้องไอ้ปลาซิวเตียนเซลเซล
น้ำเย็นไปเลย
อืม
ไปเลยนะน้ำเย็น
น้ำเย็นมาเลยมาเลย โค่นไปไปโค่น โอ้กาแฟกับกาลงคือกันเลยเว้ยบัดนี้ เมตูไปใส่ละเมตัว โอ้ยผมน้ำเย็นลงเลย เอา
มึงมึงหมดคนมันเห็นหยัง
ฮึ
ไอ้หยัง
โว้ย
ปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่อีกแล้ว
โอ้ย ว่ามัน <laughs>
เสียงตื่นเต้นกับเสียงว่าตื่นเต้นเสียงเดียวกันเลย
อืม อืม เสียงเดียวกันนี่ละ ไปลัดมาบึงเอาพวกของมาพี่เตี๋ย
เดี๋ยวกูนี่กันมันเป็นปลาไหล
โอ้เป็นตะไหล พูนผู้ถือคู่ บอกเอาขึ้นฟังบุญปะนะ อืม เป็นไรถือบ่ เอาบัดยังเบิ่งกันพี่น้อง ผู้ถือคู่กับประกาศลงน้ำมานะ โอ้ยกากไหล
ตัวกูอย่าเปียก
เป็นได้ไหมตัว
ลูกปลาดุกยังลองสิ
ลูกปลาดุก
กู้กู้อันขาผ่าน
พี่เสียใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวกันกันนะ
พูนหายงุ่มกุ้งเส้นมีตัว เป็นได้ถึงเนี่ยบ่ล่ะ
แม่อยู่
ถึงแน่อยู่พุ่น
โอ้ยลูกปลาดุก
โอ
ปลาดุก
โอ้ย้
ย
ปล่อยปล่อย
ปลาดุกปล่อยมัน
ปลาดุกหน่อย เอาไปแช่น้ำลงเยอะน้อยลงไปจับเออเออ
เอาไปแช่น้ำมันติดตาย มันติดตาย
ปาดปลาดุกพี่น้อง
โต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 
โอ้โอ้ปลาดุกแดงมันเขาก็นั่น
ปลาดุกหน่อยเอาเออค่อยๆ
เอาไว้จังไหนล่ะ
อืม
อันนี้ปล่อย
มึงกุ้งคลองกัน
ในเนาะโพดโพโลพะงานแต่กุ้งกับพ่อกุ้งปลาซิวกับพ่อปลาซิว
อันนี้ปล่อย
เอาคือเป็นปลาแปบแม่นบ่หั่นนี่
โอ้ยกลุ่มปลาดุกหน่อยไหม
อืมเออจุจุน้ำไว้
ปล่อย
เอามีตู้มาเก็บ
นี่ทำไม
เก็บจังได๋เฮาฮะ
อ้าตัวพี่น้องเอ้ย
สายจะกองหนังเสียเลย
เอา
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นหยังนี่ล่ะ
พวง
หืม
เอาปลาดุกหน่อยลงไป
เอาทีมงานเจ็บปะเนาะพี่น้อง
จ้องเอาหวีเนาะ กันแม่นบ่มีปลาดุกน้อยนี่คือปลาไฟ
เออมันเอาง่าย
ไฟเลยที
เอาเลยแหม
เออมันก็ค่าปลาดุกหน่อย
อืม ไฟเดี๋ยวจังไปเก็บเอาแหมว่าว่าปลาดุกน้อยหลาย
หืม
บ่ได้ปล่อยยาก้เลยนี่ปล่อยปล่อย
โอ ยพี่น้องเอ้ยปลาดุกหน่อยไหมพี่ตะป้อมงามนี่เนาะเอ
เออเอาไปปล่อยไปรุ่นเอาไปปล่อยเดี๋ยวสิ
อ เอาปล่อยเอาไปปล่อยอะไรก็ปล่อยตรงนี้ละ
ปล่อยลง
ปานนั้นละ
เออเว้ย
เอาไปปล่อย
เอาฝ่าปล่อยฝ่าปล่อย
บ่ไปปล่อยสาจะปู
มันมี บ่พัฒนาเอาดอกมัน
จังมาเอาไหมเด้อคันเด้อ
นี่อยู่ เออยังมาเอาไหม
หลายอยู่
ปล่อยลงนี่ล่ะ
สั่นดอกให้มัน
มันแม่นสายามีน้ำน่ะยาสิขออยู่
ยาจะเอาไปปล่อยอยู่ตี
จังมาเอาหยัง
อืม
อืม
เลี้ยงไว้นี่ละ
บ่ปลาดุกตัวนี้
บู
แต่ว่ากันฝนตกมานั่นน่ะไต่น้ำก้นกันไปเลยเด้เนี่ย
เต็ง
ที่นั่งเฝ้าอยู่นั่งเฝ้าอยู่นี่แหละไง
ว้าย คือวางจัน
ติดกล้องไว้
ฮะ
ติดกล้องวงจรไวู้
บ ติดกล่องวงจรติดด้วยคากโพด
แม่น
เอา
ดีได้นะ
ปลาขึ้นรถต้อง
รุ่นน้ำกันครับพี่น้องรอบสองนี่ถือปลาดุกถือกุ้งคือเก่าปะ มันบ่มัน เมาปุ๋ยเป็นไดเนาะ
ออกหมดไป
<laughs> บ่มีแฝดตีน้ำบ่ทันท่วมหัวเขาอยู่
ได้อยู่
ตอนอีกรอบสองบัดนี้วนมาขึ้นทางห่มๆทางน้ำไม่ตู้พี่เด้อบัดนี้
พยรุ่น
จ้าจ้า
ฮะ
มีตู้ก้อนแม่มันสินไปปล่อยได้นี่
โอ้เอาเลยเอาเลยยาวเลย
บ่ได้บ่ได้เอาไปกินแล้วไปปล่อยเด้
โอ้ไปปล่อยไว้ถ้ามันเปียไปสาไม้ได้ไหมตัว
เออมันน้อยๆแหม
ก็ไปถ้ากินอะไรเงี้ย
อืม มันนี่ไงเป็นบ่ล่ะ
จักแล้วก็สิใหญ่อยู่ตัว
เต้โอ้หน่อยบ่ใหญ่ว่าถ้าเป็นบ่หอยจูบแซ่บคือเก่าล่ะ อ้อมก็แซ่บต้มก็แซ่บ อึ่งตึงไปอึ่งตึงไป เอามันติดติดต้มนะน้อยเวลาอันอันเบ้าปุ๋ยว่า มันยังเอาติดติดต้มมันจะเงินหมานเอาซั่น
ถ้าไปลัดไกลๆมันจังเห็นปลาซิวเต้นพยรุ่น
เออ เออ
ไปลัดพูนไกลๆเลย
บ่มันเดี๋ยวขึ้นฟังนี่อยู่นี่
เห็นฟังงั้นข่อยน่ะ
เออ
อืม
เอาปุ๋ยไปใส่
เบ้าปุ๋ย สงสัยไป
มันง่วง
สำรวจอยู่ที่
ตำรวจมานั่นแล้ว
อืม อืมเป็นไห้ก็อัน บูปลาคอใหญ่บ่ ว้าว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 โอ้ โอ้เอาที่เด็ดคือกันแล้ววะเอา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 เดี๋ยว เอา
เฮ้ยพี่น้อง
เห็นไหมล่ะ ยังบ่ขึ้นดอกป้องขาดแล้ว
ยังยังยัง
ยังอยู่
เห็นแล้วโอ้ นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้
คาดสิได้คาดสิได้
โอ้ยมาตะเตือ
ทั้งกุ้งทั้งกุ้ง
นี่มึงนี่
มันบ่บ่นี่
ข้าสิได้บินมา
โอ
มัน
ตัวนี้
้ย
บ่บ่นี่
บ่ปุ๋ยว่านละ
เอาถังเอาเดี๋ยวเอาใส่ใส่ละฮะ
หืม พี่พี่พี่ถัง
ข้าข้าสิได้
เอาใส่ใส่ละฮะ
โอ้ยเดี๋ยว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 เอาพี่น้องมึงนะ
เดี๋ยวเอาถังไว้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ
นั่นก่อน ถังแม่ถังแม่
้ กากเนาะโอ
คักเนี่ย
เดี๋ยว้เฮานี่ลงไปล่างบ่ดิ
ปลาดังหมานปลาดังหมาน
พลังมัน
เอาขึ้นไปเอาขึ้นไป
พี่น้อง ปลาดังหมาน
มันขึ้นไปอย่ามาใส่คูนี่เด้อมันสิ
ลูกปลาดุกก็ยังหลายอยู่
วางสันติ
ตัวตัวขึ้นมึงนะยกไม่มึงนะ
ปลาดังหมานพี่น้องปลาดังไม่มือนี่
อืม โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เออสุดยอดสุดยอด เราใส่ถังนั่นนะ
เพื่อกุ้งกุ้ง
อืม
เนี่ย
กันหลาย
ถังที่มี
กุ้งกุ้งหลายบ่เที่ยวนี่
กุ้งกันหลาย
เอาละนั่นตัวบอกซอนถือตมถือตมพอดี เอามีตู้ โอ้มีตู้ลงเลยเก่าๆไว้ป่ะนี่พ่อจะได้ยินมาก่อยยัง
ปลาคอใหญ่ ปลาเที่ยวมันกับตัวใหญ่
เอา
ปลา
ครั้ง
อืม
เต็มลง
ตัวนี้ถ้าปลาขาวหลดปลาซิวปล่อยมันไปหลดบ่นี่ปลาซิวเอาโอ้ปลาซิวเอาติ
เอาปลาขาวลง
เอา
เออ
เอาเอาตัว
โอ้ใครอยู่ว่าถือปลาดุกหน่อยหลายคือเก่า
หลายอยู่ปลาดุกหน่อยก็ได้
เอาเอาเหลวปลา ปลาซิวไปบ้าปุ๋ยก้อยก็ได้ตัวไปรุ่น
มีแนงบ่หลาย บ่หลายปานใดดอก โอ้ พอได้อยู่ได้กินนี่ดอกพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อันนี้เอามาซี่ดังอีก
บ้านแม่น้องไอ้ได้ปลาคอ
เป็นได
ตื่นเต้น
ใหญ่ไปใส่ละ
เมาปุ๋ยเอาโอ้
เนาะปลาคอใหญ่
กดดัน
อืม
โอ้
ตื่นเต้นน้ำปลาคอใหญ่พี่น้อง
ตำตึก
แต่ตื่นเต้น
โอ้
เลย
น้ำอันอยู่หวยก็พ่อแห้งแล้วพี่น้อง
เออ
โอ้ยอย่าเว้าตอนอยู่หวย
เนี่ยแม่ตู่สิบ่เรียกปลาซิวซอยดิ
ย่าย่าน อืม
เอาเก่งๆเออบอกแม่น้องไอ้เอาวิ่งมาน้ำเนี่ยแม่น้องไอ้
บ่ทายเขาก็ได้นะ
อ๋อเป็นไดเป็นได ท่านนี่ตามตึกอีกไป อืม ท่วมมันข้างนอก
เมียนอยู่ปู
นี่ล่ะ
อืม
อยู่แถวแถวนี่ล่ะ
อืมสานี่ชื่ออะไรมันอยู่ระยะนี้เนาะมื้อนั้นเนาะ
เมื่อนั้นก็อยู่แถวนี้
ถึงที่เราเอออยู่เราฟังนี่ละนั่นนั่นเด้บ่อนอยู่ไหนมั้งหันนี่ บ่อนอยู่ซื่อนี่นั่นเอา
ขาว
เอา ปลาก็ใหญ่ต่ำ ปลาก็ใหญ่ต่ำ
เดี๋ยวข่อยสิไล่น้ำฟังก็ให้
โอ้ยแม่นบ่มันตำตางุ่มหอยซื่อแต่มีตู้
ไล่ปลาน้ำแน่ล่ะ
มันบ่เป็นเนาะ
ไล่ปลาน้ำฟังน้ำ
เอาเอาเอา
อืม
เอาล่ะขีดตัวมันยังหมันมา
อืม อืมบ่ปุ๋ยวางเสร็จแล้วเอ้าหัวเขายางนี่เป็น เอาเฮ้ย โอ้ ปลาก็ใหญ่ต่อขาแล้วอืม
อยากเล่นน้ำก็ว่าโลด
เออซ้ำหนองไผ่ไว้ลงไปคือควายมันมืนไม่แม่วะเตี้ย
โอ้ยยังขีดตรงพี่น้อง
เอา ดุนน้ำกัน เบาปุ๋ยแนะนำถือขึ้นผิดเนาะว่า ลากเอาต้มน้ำหลายๆกุ้งมันยังอยู่ฟังมาถึงมันยังอยู่ต้มมาถึง
ไปอันใส่ก็ตำรวจโดน
อืม
หมดลง
จังวะ เอาดุนน้ำกัน อย่าเฝ้าโซมาถือแม่น้องไอ้เด้อนี่
บ่มันก็
นี่โถโถโถ
โยลงปล่อยน้ำไปเรื่อยๆเออ
ปล่อยไปน้ำเชียร์ลงไปน้ำตัวนี้หน่อยก็ปล่อยลงไป
เดี๋ยวไปเอาขี้ตัวหมอกัน
อาศัยกินโดนๆพี่น้องเอ้ย วางอันอยู่ข้องหวยเนาะโอ้ยขั้นตุ่มพี่น้องเอ้ย อันวางอยู่ข้องหวยอัน เฮ้อปลายังมีตัว
วันนี้เอาปล่อยซะ
โอ้ปลานี่ก็ปล่อยมันอย่าไปเอา
มันตัวน้อย
เอ้มีตัว
นี่ละ ไปละไปรุ่นเดี๋ยวยกขึ้นให้เบิ่งพุ่นพุ่น
เดี๋ยวจวดพุ่นโอ้ตัวพร้อมงามนี่เนาะปล่อยมันซะตัวนี้พอยี่รุ่นเคยปล่อยตัวนี้
ปานจำได้
จำได้ต้นตัวนั้นตัวซิมดำนั่น
นั่นปล่อยแล้วออกแล้วไป
อืมออกไป
ออกแล้ว
เออ
ไปล่าง
ปลาตีวันปลาซิวไหม
ล่างล่างตัวหมดกันเดี๋ยวเดี๋ยวยาเอาไป
ที่ต้ม
ก่อย
ก้อยนี่ตีพ่อดิไปวานใส่ตำหุงนี่ตี
เออ ก้อยเออ นี่แหละ ก้อยนี่
เป็นยัง
อันได้จานหนึ่งแล้วเด้ ปลาทิวไหม
หืม
ได้สองคือสิได้สองเลย
ปลาทิวก็ได้จานหนึ่งแล้วเด้
อืม อืมหาเก็บบกกุ้งตัวใหญ่ๆ
ได้สองจานก็ได้สองจานก้อยไหม
อืมใส่สามได้สามตี <laughs> บุ้ย
กุ้งจานหนึ่งเนาะ
อืมเอา
ปลาทิวจานหนึ่ง
แต่ว่าพ่อได้อยู่ได้กินนี่ดอก
เมื่อเดินสอนตะกี้มีแต่ตัวใหญ่มันก็หมดเป็นน้ำตัว
มันมันมันง่วงบ่บ่แม่วันศิล
ก็หมดเป็นน้ำ
ฮะ
ตะกี้มันคือตัวใหญ่กักแต่มัน
จังหวะ
มันเหมือนไปนำวะเนาะ
อืมก็หมดเป็นตัวนอตัวใหญ่
มันอายุไข่
อืม
ก็ได้
โอ้มันก็โอ้
มันมันมันบ่หมดตัว
หมูแม่นไปแล้วเหลือรุ่นลูกมันมาเรื่อยๆรุ่นลูก
ตัว
มันไปใส่
รุ่นหลาน
ตัวน้อยแหม่วัย
มันไปใส่
อืม
รุ่นตัวน้อยมันแซมขึ้นมาเพื่อนจะเบิ่งแน่เปียงขาวจากภาคอยู่
อืมโอ้ มันนี่คอยแพ้มันนี่ล่ะ
มัน เวียนไหวตาย
อืม
ตะกี้มันก็ตัวใหญ่เด้แต่ว่าช่วงตัวใหญ่มันก็บัดว่าตัว
เกิด
หมดแล้วบ่นี่คืออัน
น้อยตัวใหญ่เป็นช่วง ช่วงนั้นตะกี้เฮาก็มาสอน
เข้ามาสอนนะมีแต่ตัวใหญ่
ช่วงแม่นเพราะว่ามันก็เป็นหุ่นเป็นหุ่นก็มีตู้ว่านเนาะ
บ่มันเป็นหุ่น แม่นมันเป็นหุ่นเป็นหุ่นนี่
มื้อนี้มันบ่แดด
อืม
หุ่นมันน่ะ
มันเลยบ่ทันขึ้นเนาะ
อืมเลยบ่
ขนาดก็สอนแต่เช้าๆมันยังหมู่ตัวใหญ่มันยังขึ้นดี
น้องมือนั่น
โอ้ยเขาก็ได้หลาย
แม่นแต่สอบมันเลยได้
พ่ออยู่พอกินอยู่ดอกปลาคอตัวใหญ่ตัวนึงได้ก้อยอยู่เด้อท่านนี่
อืม โอ้ มีหลายเติบพี่น้องพี่ตัวเอาละเอาละปล่อยมันซะ
อืมอืมก้อยก้อยก้อย
ไป พ่อไปอยู่ไปกินแล้วพี่น้อง จะได้ก็ขอบคุณแฟนครับสมองสมบัตินะครับที่ติดตามที่ช่วงอีสานบ้านน้อยขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ผู้บ่คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆครับ
มื้อนี้ถือว่าหมานเนาะ
แมน พี่นอนหงายท้องเก่งเดืองเลยโอ้ตัวใหญ่ตัวเป่งๆครับ ห้าสิบมันห้าสิบอยู่ได้กิน ไปหนองไปคลองห้วยนั่นโอ้จะหนักแม่วันศิลถึงครับหนักถึงหนักมากเลย
อย่างนี้รุ่น ขอจับในเด้อพี่น้อง
อืม เออจับเลยไม่ตัวตัวใหญ่เป่งๆละ
แม่ แม่มันถึงกับแม่
อย่าเสียมันลง
อืม
น้องไปสอนคือ
มาแล้ว
อืมห้าม <laughs> อย่ามาปล่อยเลยไก่แม่ไก่สองตัวมันเด้ทั้งแต่หาเนี่ยกินยากอยู่มื้อนี้
ยาเด้อยายาเด้อ
อ๋อ คลิปนี้มื้อนี้ครับผมไปรุ่นพร้อมทีมงานครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
หมานอยู่พี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อ
อืม